ผมชื่อเด็กชายดิศรนิพิจารณ์สมาชิกในกลุ่มมี เด็กชายธนวัฒน์สร้อยดำ และก็เด็กชายเศรษฐวุฒิศรีลาดี
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาทดลอง การหยิบออกหรือการ
การแยกสารผสมโดยการหยิบออกใช่ไหม
ออกครับ
เป็นยังไง
ครับหยิบออกช่วยกัน ไป
อันนี้เป็นการแยกสารระหว่างของอะไรของแข็ง
ใช่ครับของแข็งกับของ
กับของ
เร็วครับ
เหลวไหมนะ
ไม่เหลวครับ
มันคือของอะไร ของแข็งกับของแข็งใช่ไหม
ใช่ครับ
ของแข็งชนิดใหญ่กับของแข็งชนิด
เล็กครับ
เล็ก
เล็ก
หมดแล้วครับ
โอเค
เพื่อนสายหมดแล้ว หมดแล้วครับ
นี่เป็นการแยกสารผสมโดยการ หยิบออกใช่ไหม เรียบร้อย
สวัสดีครับ
โอเค
ชื่อเด็กชายรัชพลสุวรรณสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ เด็กชายธนพลสิงห์พันธ์สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้จะมาทำการทดลอง
การทดลองการแยกสารผสมโดย
การร่อนครับ
การร่อนใช้อะไรร่อน
ที่ตักปลาครับ
ตะแกรงใช่ไหมตะแกรงที่ตักปลาแล้วอันนั้นคืออะไรเป็นผงผง
น้ำตกปลาครับ
ลำตกปลาครับ
หืม
ลำครับ
อ๋อรำโอเค ไหนวิธีการทำ
เขียนดีๆนะมันหกนะ
ไอ้บามึงร่อนดิ ไอ้บาร่อนดิพอแล้ว
อย่าพึ่งกูบอกให้เต็มวันนี้
ให้เต็ม เสร็จแล้วก็ร่อน ร่อนยังไง ร่อนให้ออก
ครูครับ
แล้วเวลาร่อน ลง ลงโอเค
แต่มันลงนิดเลย
ร่อนให้มันหมดนะ ร่อนให้มันหมดนะ
ก็ใส่มันร่อนเลย
เอา ร่อนยังไง
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ครับมันเป็นแป้งครับ
เหมือนการ ทำอาหาร ทำขนม เอาเวลาร่อนแล้วเนื้อข้างล่างมันเป็นยังไง
ละเอียดครับ
ละเอียด
เนื้อละเอียดใช่ไหมแล้วข้างบนน่ะ
มันแข็งอยู่ครับมันไม่ค่อยละเอียด
ข้างบนมันไม่ละเอียดใช่ไหมแล้วทำไมเราถึงร่อน
เพราะว่ามันละเอียด
ร่ อนเพื่อให้ผงมัน
ละเอียด
นุ่มละเอียดใช่ไหม แล้วใช้อะไรร่อน
ใช้
ลำครับ
ลำ
รำ ซึ่งมีผิวเป็นยังไง
โอค่ะ
แข็งไหม
ไม่ครับ
ไม่ครับ
ไม่แข็ง
นุ่มครับ
นุ่มยืดหยุ่นใช่ไหม
เดี๋ยว
มึงไปหมดเลย ครูไม่เอาไปจุ่ม
โอเคเรียบร้อย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุริยะชีวการ และสมาชิกในกลุ่มดังนี้คุณครูนุชอภิชัย ก็วิสุทธิ์ล้ำเงินครับ
วันนี้มาทำอะไร
มา
วันนี้มาทดลองการแยกสารผสมโดยใช้อะไร
แม่เหล็ก
โดยใช้แม่เหล็กไหนวิธีการทำยังไง ไหน ไหนยกให้ดูด้วย
อุ้ย
ไหนทำทุกคนทำทุกคน
เอาดิฟอยจี้ดิ
ทำทุกคน
อย่าจี้ดิฟอย
อันนี้เป็นการแยกสาร โดยใช้แม่เหล็กใช่ไหม
ใช่
เราแยกยังไงแยกระหว่างสารอะไรกับสารอะไร
เหล็กตะไบครับ
เหล็กตะไบกับทราย
ทรายครับ
ทำไมถึงใช้วิธีการแยกโดยใช้แม่เหล็ก
เป็นเหล็ก
มันเป็น
เหล็กครับ
เหล็กใช่ไหม โอเค เรียบร้อย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายถาวกรขุนทองมีสมาชิกดังนี้คือเด็กชายธีรพัฒน์ลำเลียกับเด็กชายอนวัฒน์รัตน์เจริญ
อืม
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้จะมาทำทดลอง
ทดลองเรื่อง
วิทยาศาสตร์เรื่อง การแยกผสม
การแยกสารผสมโดยการ
ตกตะกอนครับ
ตกตะกอนตกตะกอนยังไง
คือเราจะปล่อยทิ้งน้ำไว้ครึ่งชั่วโมงทำให้น้ำใส
น้ำนี่คือน้ำอะไรเนี่ย
น้ำขี้ตม
น้ำโกโก้
น้ำโกโก้
น้ำดินครับ
กาแฟครับ
น้ำ
ดินครับ
ดิน ดินมันเป็นยังไง
ดินทรายครับ
ดินทราย
เอามาผสมกับน้ำ
ที่
น้ำตาลครับ
ที่มันตกก่อน
แล้วก็รอทิ้งไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ1 ชั่วโมงครับ
ทิ้งไว้กี่ชั่วโมง
1 ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงครับ
โดยประมาณแล้วก็รอดูว่า มันเป็นยังไง
แล้วก็
รอดูว่าจะตกตะกอนได้มากน้อยแค่ไหนใช่ไหม
เอาอะไรอันท้ายอ่ะ
อ่า
สวัสดี
แล้วก็ เราจะมาดูกันอีกที ตอนไหน
ตอนครึ่งชั่วโมงครับ
อีกครึ่งชั่วโมงใช่ไหมโอเค อ่าปรบมือ
ตายแล้วก็ถ่ายเลยนะพูดถ่ายเลยนะครับ